สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับรายก๋านวิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง วันนี้หนิงจะปาทุกคนไปเยียะยำหน่อไม้ต้มใส่น้ำปู๋ เป๋นหน่อไม้เลี้ยงนะเจ้า ตี้บ้านหนิงปลูกเอง ไปติดต๋ามกั๋นเลยเจ้า
เดี๋ยวเฮาจะมาซอยหน่อไม้กั๋นก่อนนะเจ้า เฮาจะเอามีด นี่เจ้า มีดปลายแหลมเนี่ย กรีดลงเจ้า กรีดลงต๋ามอันเนี้ยเนาะ ต๋ามหน่อไม้เนี่ยเจ้า ต๋ามหน่อ <laughs> กำยากนะเจ้า ระวังมือดีๆ เพราะว่าเฮาเอามือฮองกับหน่อไม้นี่เนาะ ระวังมีดเหลี่ยม นี่เจ้า แตงถี่ๆ เจ้า แล้วก็นี่ก็ฉีกเจ้า ถ้ามันหนาเกินไป มันนี่เกินไปก็เฮาก็ผ่าแหมกำเจ้า หน่อไม้เป๋นหน่อไม้เลี้ยงเนาะ เอามาต้มก่อน แล้วก็เอามายำ เยียะได้หลากหลายเมนูนะเจ้า กิ๋นกับน้ำพริกกะลำเนาะ อยู่ตี้คนมักเจ้า นี่ อันนี้คือแล้วละหนึ่งหน่อ แต่ถ้ามันหนาไปเฮาก็คลี่ออกตางในเยียะ แล้วก็เยียะแหมกำนึ่งเจ้า นี่ บ่หื้อมันเป๋นชิ้นใหญ่ล้ำไปเนาะ คลี่ออก อันนี้จะตัดเป๋นสองก้อมนะเจ้า ความยาวมาอี้ปอละ นี่เจ้า ซอยลงเลย นี่ แล้วก็ซอยนี่แหมกำ นี่เจ้า ตางบนนี่แหมกำนึ่ง แล้วตี้เหลือนี่เฮาก็จะซอยจี้เลยเจ้า ซอยย่อยๆ อี้เลย ได้หมดเลยนะเจ้าเนี่ย เจ้า แล้วหนึ่งหน่อละ แหมหน่อนึ่งก็เหมือนกั๋นเจ้า นี่ อันนี้ล้างมือสะอาดแล้วนะเจ้า เรียบร้อยละ ใจ๊มือกำ แต่ถ้าเป๋นเยียะยำเยียะอย่างอี้เนาะ ตี้มันจะต้องเอามือขยำมือก๊นเนี่ย จะใส่ถุงมือนะเจ้า มันจะได้บ่แสบบ่ฮ้อนมือเนาะ แต่อันนี้เฮาเยียะกับหน่อไม้ ยังบ่มีพริกบ่มีเกลือเตื้อ หน้าหน่อไม้เนาะ หลากหลายเมนูเจ้า ใผชอบเมนูไหน ถนัดเมนูไหนก็เยียะได้เลย แล้วละ นี่ เดี๋ยวซอยก่อน เจ้า เอามือฮองจะอี้ ซอยได้เลย เสียวมีดเข้ามือนะเจ้า อุ้ย กระเด็น นี่แล้วละ แล้วละเจ้า เฮามาผ่อวัตถุดิบตวยกั๋นเลยเจ้า ว่ามีหยังพ่อง ต๋อนนี้เฮาเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยละ หน่อไม้ ซอยเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำปู๋นะเจ้า หันสีดำๆ นี่น้ำปู๋ มันตึงเปิงนะเจ้า ใส่กู้กั๋นเนาะ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ ตี้ขาดบ่ได้ก็จะเป๋นใบขิง ใบขิง ใบหอมนะเจ้า วันนี้บ่มีหอมป้อม ก็จะใส่น้ำป๋าฮ้าตี้เฮาเคี่ยวแล้ว ต้มแล้วเรียบร้อยเนาะ พริก กระเทียม คั่วละ ส่วนผักกับเจ้า ผักกับของเฮาก็มาจากสวนของแม่ มีมะเขือกรอบนะเจ้า แตงกวา ถั่วฝักยาว มีหมอกเอี้ยะเจ้า บ่นักบ่หลาย เฮาไปผ่อวิธีก๋านปรุงกั๋นเลยเจ้า ต๋ำพริกกับกระเทียมก่อนนะเจ้า ต๋ำหื้อแหลวเลยเนาะ ต๋ำพริกแล้วละ กำนี้เฮาก็ใส่หน่อไม้เลยเจ้า ใส่ไปหมดเลยเนาะ ใส่ไปในครกเนี่ย เดี๋ยวเฮาก้อยซวกเอานะเจ้า ใส่หน่อไม้ไปหมดละ กำนี้เฮาก็ใส่น้ำป๋าฮ้าเลยเจ้า ใส่ไปสักปากป๋ายๆ เนาะ กำนี้เฮาก็จะเริ่มซวกแล้วเจ้า กำนี้เฮาก็ซวกเลยเจ้า ซวกหื้อมันข้วยเนาะ หื้อมันเข้ากั๋น แล้วกำนี้เฮาก็จะใส่น้ำปู๋แล้วเจ้า ใส่น้ำปู๋ บ่ใส่เสี้ยงนะเจ้า มันนักล้ำไปเนาะ นี่ตักมา บางคนก็กิ๋นได้ บางคนก็กิ๋นบ่ได้นะเจ้า ซวกหื้อข้วยนะเจ้า น้ำปู๋ยังข้นๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวจะซวกหื้อข้วยหื้อหมดเลย มันจะได้ทั่วถึงนะเจ้า เวลากิ๋นนี่ละมุนละไมเนาะ อยู่ตี้คนมักแหมเมาะ ซวกเรียบร้อยละ กำนี้เฮาก็ใส่ใบขิงเลยเจ้า ใบขิง ใบหอมเนาะ มันตึงเปิงกั๋นนะเจ้า กำนี้ก็ซวกแหมกำ หื้อมันเข้ากั๋นดีๆ ใส่ปีชูหน้อยนึ่งนะเจ้า นี่ แล้วละกำเนี่ย ตักใส่ถ้วยกิ๋นกั๋นเจ้า
ตักเรียบร้อย มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า ผักกับ นักขนาด แต่งหั่นเป๋นแว่นๆ จะอี้เลยนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่ง ใจ๊กำข้าวแหนบเลยนะเจ้า บางคนก็กิ๋นบ่ได้นะ น้ำปู๋ กิ๋นแล้วเจ็บหัวเมาหัวนะเจ้า นี่ แต่สำหรับหนิงของมัก เหมาะขนาดนะเจ้า หน่อไม้เลี้ยงนี่นะ ต้มแล้วเนี่ย บ่มีหืน บ่มีหยังเลยนะเจ้า กิ๋นลำนะเจ้า รสชาติดี ผักนี่นะ แม่ปลูกเอง บ่ต้องกั๋วเรื่องสารพิษตกค้าง กิ๋นแบบสบายใจ๋ได้เลยนะเจ้า บ่ต้องไปซื้อตี้กาดเนาะ อันเนี้ยฝนเพิ่งตกได้สักพักนึ่งเนี่ยเจ้า ผักก็ก่ำลังงาม แม่ก็จะเริ่มปลูกผักละ แต่ก่อนหน้าเนี่ยตี้ได้กิ๋นถั่วกิ๋นบวบอย่างเงี้ย ก็คือไม้เถาไม้เครือไม้เลื่อยอย่างเงี้ย มันก็คืออยู่ได้เนาะ มันก็ยังทนอยู่เจ้า บ่เหมือนผักกาดผักสลัดอย่างนี้นะเจ้า ลำ ตับแต่งหื้อหน่อย ลำขนาดเลยนะเจ้า เป๋นแหมนึ่งเมนูตี้ถูกใจ๋ ถ้าใผมักยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ ลองไปเยียะดูนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ วิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง สวัสดีเจ้า